วันนี้ เป็นวัน ธรรมัสวนะ และ เป็นวัน พระวินัยนิยม บรมพุทธานุญาต ที่พระพุทธองค์ ทรงอนุญาต ให้ภิกษุทั้งหลาย โยจำพรรษา ตลอด ไตรมาส ครบสามเดือน วันนี้ เป็นวันที่ครบ ในการจำพรรษา ของพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา ทั่วโลก ประพฤติปฏิบัติ ตาม พระวินัย ตามพระธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า โยจำพรรษา ในอาวาสนั้นๆครบสามเดือน โดยไม่ต้อง จาริกไป ในสถานที่ใด ที่ไม่จำเป็น ถ้าจำเป็น ต้องสัตตนะ กรณียะ คือลาพรรษา ไปเพื่อทำกิจ ตามที่ ชาวบ้าน เขาอาราธนา นิมนต์ ให้ไปกระทำกิจในสถานที่นั้นๆการจำพรรษาเป็นการดี ของพระภิกษุ ในพระธรรมวินัยนี้ จะได้ศึกษา พระวินัย พระธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า ในพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก หรือ พระอภิธรรมปิฎก นี่เป็นพระสัทธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ศึกษา เล่าเรียน ให้เกิดความรู้ ความฉลาด สามารถ ที่จะประพฤติ ปฏิบัติธรรม ให้ถูกต้อง ตามพระวินัย ตามพระธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า ในวันที่จะเข้าพรรษา ภิกษุ ก็ได้อธิษฐาน ว่าอิมัสสมิง โลเก อิมังเตมาสัง วัสสัง โอเพมิ ข้าพเจ้า จะอยู่จำ พรรษา ในอาวาสนี้ ตลอด สามเดือน ตามพระวินัย บัญญัติไว้ เป็นความดี ของพระภิกษุสงฆ์ ได้ศึกษาเล่าเรียนความรู้ ทำให้เกิดความรู้ ในพระวินัย คือในศีล ปาฏิโมกข์ จะประพฤติตามปาฏิโมกข์ สังวร พระธรรมคำสอน จากโอวาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเคารพ ในพระธรรมวินัยนี้ เป็นความดี ของภิกษุสงฆ์ และยังได้ประพฤติวัด ปฏิบัติ ธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ให้สมบูรณ์ ให้บริบูรณ์ พระภิกษุสงฆ์ ที่สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยธรรม จะเป็นที่ศรัทธา ของพุทธบริษัท ผู้หวังบุญ หวังกุศล เพราะการจะบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ต้องบำเพ็ญกับพระภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติวัด ปฏิบัติดี ตามพระวินัย ตามพระธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า จึงจะเกิดบุญ เกิดกุศล ที่ใดที่พระภิกษุสงฆ์ ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ควรให้ทาน ในที่นั้น เพราะการให้ทานแก่ภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะเกิดบุญ เกิดกุศล เพราะบุญ กุศล เป็นที่พึ่ง ของมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้ หรือโลกหน้า เพราะฉะนั้นในเทศกาลเข้าพรรษา พุทธบริษัท บำเพ็ญบุญ ด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการฟังธรรม และประพฤติวัด ปฏิบัติธรรม เพื่อบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น นี่เป็นความดี ของพระวินัยนิยม บรมพุทธานุญาต ท่านทั้งหลาย ก็ได้สร้างความดี ได้บำเพ็ญทานบารมี เช่นทานบารมี ศีลบารมี สมาธิบารมี หรือปัญญาบารมี ก็เกิดจากความดี ของการเข้าพรรษา เกิดจากความดี ของพระภิกษุสงฆ์ ที่ประปฏิพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมพระวินัย คำสอน ของพระพุทธเจ้า ในการเข้าพรรษานี้ มีลักษณะพิเศษ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น เป็นยอดกตัญญู คือ รู้คุณ ของผู้มีคุณ อย่างประเสริฐ คือรู้คุณ ของพระพุทธมารดา ที่ได้ประสูติ พระองค์มา เพียงเจ็ดวัน ก็สวรรคตไป และ ไปปฏิสนธิ โย ชั้นดุสิต พระองค์เมื่อทรงตรัสรู้ บรรลุอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ ใครจะตอบแทนคุณ ของพระพุทธมารดา ทรงใคร่ครวญ พระสัทธรรม ทั้งแปดหมื่น สี่พัน พระธรรมขันธ์ ว่าธรรมเหล่าใด อันเป็นธรรมอันประเสริฐ ที่จะตอบแทนคุณ ของพระพุทธมารดา ให้สมแก่คน ให้สมแก่ข้า ที่ได้ให้กำเนิด พระพุทธองค์ ก็ต้องพิจารณาถึงพระอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์ เพราะเป็นธรรมอันละเอียด สุขุม ล้ำลึก คัมภีรภาพ ยากที่มนุษย์ จะเข้าใจ แต่พวกเทพ เทวดา เป็นผู้มีบารมี ก็จะเข้าใจ ในพระอภิธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า พระองค์ จึงทรงเสด็จ ขึ้นไปยังชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะ เทวราช เทพ เทวดา และเทพธิดา ต่างให้ความเคารพ แด่พระองค์ เป็นอันมาก ก็ต้องรู้ว่าพระพุทธองค์ จะทรงโปรด พุทธมารดา ท้าวสักกะเทวราช จึงไปยังชั้นดุสิต ไปกราบทูล พระชั้นดุสิต เทพบุตร พุทธมารดา ว่าให้เสด็จลงไปยังธรรมสภา ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์ ทรงเสด็จ มาประทับแล้ว เทพ ชั้นดุสิต เทพบุตร พุทธมารดา จึงได้เสด็จมาชั้นดาวดึงส์ พระองค์จึงทรงแสดงธรรม เพื่อตอบแทนคุณ ของพุทธมารดา ในพระสันติกถา กล่าวถึง บุญ ถึงกุศล และ บาป อกุศล ตลอดถึงธรรม อันเป็นกลาง คืออัพยากฤต เป็นธรรมที่เป็นกลาง ในประการที่มี วิภัง ทำให้พระพุทธมารดา เริ่ม ปิติ ในพระธรรม คำสอน ของพระพุทธองค์ และพระองค์ก็ทรง แสดงไปตามลำดับ ของอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ตลอดถึงธาตุกรรมฐาน จนมารดา เริ่มปิติ ในพระธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้า ตามกล่าวว่าพระองค์ ลงจากมนุษย์โลก ไปโปรดพระพุทธมารดา ถึงสามเดือน ในเทศกาล ในการเข้าพรรษา วันนี้ ก็เป็นวัน มหาภาวนา ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงบัญญัติไว้แก่พระภิกษุสงฆ์ ทั่ว ทุกพระอาราม ทั่วโลก การมหาภาวนา ไม่ใช่เป็นการออกจากพรรษา แต่การภาวนาการที่อยู่ร่วมกัน การได้เห็น การได้ยิน การได้ทราบ การรังเกียจ ด้วยการกระทำ อันใดอันใด ขอให้พระภิกษุสงฆ์ ผู้รู้ ผู้เห็น ผู้รังเกียจ จงมีเมตตา ตักเตือน และได้ปรับสำรวม สังวร ตามพระธรรม ตามพระวินัย คำสอน ของพระพุทธเจ้า ให้ถูกต้อง และดีงาม วันพรุ่งนี้ เป็นวัน ที่พระพุทธเจ้า เสด็จ จากสวงสวรรค์ ลงมาที่เมือง สังกัสสะ ระหว่างที่พระพุทธองค์ จะทรงเสด็จ มาในเมืองสังกัสสะ พระอนุรุทธเถระ ท่านเข้าสมาบัติ ตามไปรู้ว่าพระพุทธองค์ จะทรงเสด็จ จากสวรรค์ณวันใด และสถานที่ใด ก็ต้องรู้ ว่าเหมือนกับวันพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้า จะเสด็จ จากสวงสวรรค์ มายังเมืองสังกัสสนคร ซึ่งในสมัยหนึ่งอาตมาก็เคยไป ที่เมืองสังกัสสนคร ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ ที่สมบูรณ์ แต่ปัจจุบันเป็นเมืองที่ร้าง ว่างเปล่า มีพระภิกษุสงฆ์ เป็นจำนวนมาก หลายพันหลายหมื่นรูป ที่ไปคอยต้อนรับพระพุทธเจ้าเสด็จ จากสวงสวรรค์ ในสามเดือนนั้น มีอากาศอันดีเป็นพิเศษ ไม่ร้อน ไม่หนาว อบอุ่น พระภิกษุถึงแม้จำนวนมาก ก็เป็นผู้สงบ เป็นผู้สำรวม สังวร อินทรีย์ เป็นอย่างดี มีความสุข ในการรอคอย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น วันที่พระองค์ ทรงเสด็จจากเทวโลก มีพระมหาพรหมท้าวสักกะเทวราช ก็ แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ เนรมิต ให้เป็น บันได เป็น บันไดทอง บันไดแก้ว ที่พระพุทธเจ้า จะเสด็จไปยัง สังกัสสนคร เกิดอัศจรรย์ เป็นอย่างยิ่ง ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จ เกิดอัศจรรย์บันดาล พระเท้าโลก ทุกเมโย แกว่งยอ แทบทอดถอน อัศนิบาต ฟาดขนอง ก้องอัมพร ท้องสาคร เกิดคลื่น โยกคลื่นโครม โมมัจฉานาสิน สินสมุทร ทยานผุดไปมา โยธาโถน ทั้งเสือสี มีผู ก็จู่โจม วิหกโหม บินเน กลางเมกิน เสียงกลองทิพย์ จากสวรรค์ สนั่นกอง ขนลุกพอง สว่างไปทั่วทิน สันสะเทือนเลือโลกา พุทธวาดิน จนผุดขึ้นบาดาล ฐานผู้ทรง เทวดา เห็นมนุษย์ สุดประเสริฐ มนุษย์โลกเห็นพรหม พรหมประสงค์ สัตว์นรกสดชื่น กลางคืนคง ต่างก็สง เสียงว่า รานุการ นี่เป็นวัน ที่พระพุทธเจ้า ทรงเปิดโลก ทรงเสด็จ จากจันดาวดึงส์ ในวันออกพรรษา คือวันพรุ่งนี้ มีประเพณียม ประการหนึ่ง คือการตักบาตร เทโว โรหณะ ซึ่งที่วัดกระโจมทอง ก็จัดให้มี ทุกๆปี ในลานธรรม เพื่อ บำเพ็ญบุญ ตักบาตร ในวัน เทโว โรหณะ หรือตักบาตร แด่พระพุทธองค์ เพราะการทำบุญตักบาตร นั้นเป็นพระพุทธประเพณี ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นประเพณี ของพระพุทธเจ้า บำเพ็ญบุญ ในวันออกพรรษา เป็นบุญมาก เป็นกุศลมาก เป็นวิบาก อันประเสริฐ ยิ่งกว่า บำเพ็ญบุญใดๆ เพราะการบำเพ็ญบุญ ที่เป็นบุญ ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุโมทนา ก็คือ สังฆทาน อาคันตุกทาน กามิสทาน เภสัชทาน นี่เป็นทาน ที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีวิบาก อันประเสริฐ ประกอบ ไปด้วยเจตนา ของผู้บำเพ็ญทานนั้น บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ทั้งสามการ ทานที่บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ทั้งสามการ พระพุทธองค์ ทรงตรัสว่า อปรปราเจตนา เจตนา อันบริบูรณ์ ทั้งสามการ ประดุจดังห่วงน้ำที่เต็ม ย่อมยังมหา สมุทรสาคร ให้เต็มบริบูรณ์ ได้ฉันใด ผู้บริจาคทาน ในวันสำคัญคือวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จ เป็นวันที่บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล จะเกิดเป็นมหาบุญ มหากุศล อันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ ทุกรูป จะพึง ภาวนา เรียกว่าวันมหา ภาวนา ของพระภิกษุสงฆ์ จึงเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่พระภิกษุสงฆ์ ทุกรูป จะได้ปฏิบัติตาม พระวินัย อาตมาภาพ ก็จึงขออนุโมทนา ท่านทั้งหลาย ผู้ได้บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ตลอด สามเดือนณ วัดกระโจมทองนี้ วันนี้ เป็นวัน มหาภาวนา เป็นวันอภิเษก ตามที่อาตมาภาพ ได้แสดงมา ก็สมควร แก่ศรัทธา เหมาะสม กับท่านทั้งหลาย จึงขอ ยุติลง คงไว้ แต่เพียงนี้ เอวังก็มีณประการฉนี
ค่ะมาพร้อมกันเลยค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบหลวงพ่ออีกครั้งค่ะ